เรื่องหมู่บ้านสยองโคราช อยู่มาสองปีมีงานศพแทบทุกวัน คุณพลอยเล่าว่า มีเรื่องราวประหลาดเกิดขึ้นในบ้านหลังนี้เสมอจนอยู่ไม่ได้ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้น เมื่อคุณพลอยและครอบครัวตั้งใจจะย้ายจากบ้านเดิมมาอยู่บ้านใหม่ ที่เพิ่งซื้อด้วยราคากว่า สี่ ล้านบาท เป็นบ้านโครงการหรูสไตล์อังกฤษ ในวันแรกก่อนจะย้ายเข้านั้น บังเอิญญาติถอยรถไปโดนหมาตัวหนึ่งบาดเจ็บ คุณพลอยเลยเอาน้องเขามาเลี้ยงที่บ้านใหม่ด้วย ซึ่งปกติคุณพลอยก็เลี้ยงอยู่แล้วหลายตัว หลังจากวันนั้น เมื่อย้ายเข้ามาอยู่ คุณพลอยเล่าว่ามีบรรยากาศมันแปลก มันมีความเศร้า ทั้งๆที่หมู่บ้านหรูและสวยมาก ตอนย้ายเข้ามาวันแรก สามีที่เป็นทหารก็มีคำสั่งถูกย้ายให้เข้ากทมกระทันหันทำให้ครอบครัวไม่ได้อยู่กันพร้อมหน้าอย่างที่ตั้งใจ ผ่านมาหนึ่งเดือน จู่ๆสุนัขที่คุณพลอยเลี้ยงไว้จากทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว ก็ได้เริ่มตายเป็นตัวแรก หลังจากเข้าโรงพยาบาลได้สองอาทิตย์ หลังจากนั้น สุนัขก็เริ่มทยอยตายไปเรื่อยๆ อีกรวม เจ็ด ตัวติดต่อกัน ภายในเวลาแค่ สอง เดือน รวมทั้งตัวที่เคยเก็บมาก่อนจะเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้ด้วย อย่างไม่มีสาเหตุ คุณพลอยเล่าว่ามันนอนตายไปซะเฉยๆ จนคุณพลอยร้องไห้ไม่ทัน เป็นจุดเริ่มต้นของความอาถรรพ์ของหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยเรื่องเล่าผีๆ หลังจากนั้นไม่ใช่แค่สุนัข คนสวนในหมู่บ้านที่คุณพลอยจ้างพิเศษมาทำงานสวน จู่ๆก็เกิดอุบัติเหตุ รถประสานงาเสียชีวิตไปถึงสามคน ซึ่งหลังจากตอนนั้น คุณพลอยเล่าว่า ลูกของเธอทักว่ามีคนแอบดูเราอยู่ในบ้าน มีคนแอบคุยข้างๆหู ซึ่งลูกคุณพลอยอยู่ม หนึ่งแล้ว ไม่ใช่เด็กไม่ประสีประสาที่จะไม่รู้เรื่อง แม้แต่เพื่อนเองก็ไม่กล้ามาบ้านแล้ว เพราะในบ้านจะมีสามห้องนอนสามห้องน้ำ วันหนึ่งซึ่งเพื่อนนั่งอยู่ในห้องหนึ่งหน้าตู้เสื้อผ้าที่มีกระจกบานใหญ่ จู่ๆเธอก็บอกกับคุณพลอยว่า เฮ้ย ต่อไปนี้ไม่มาบ้านเธอแล้วนะ จนคุณพลอยตกใจและสงสัยว่าทำไม เพื่อนบอกว่า ตอนหวีผมอยู่ดีๆ มีผู้หญิง แม่งมาหวีผมอยู่ข้างหลัง ตัวสามีคุณพลอยเองไม่เคยบอกเลยว่าทุกครั้งที่มาบ้านจะเจอเหมือนกัน จนวันที่คุณพลอยและลูกตัดสินใจย้ายออก เขามาขอโทษที่ไม่เคยบอกเรา และให้อยู่กับลูกว่าเห็นผู้หญิงนั่งอยู่ที่ชิงช้าหน้าบ้าน เป็นเหตุให้ทุกครั้งที่สามีมาบ้านจะไม่ชอบอยู่ติดบ้าน จนคุณพลอยเคยสงสัยว่าแอบมีบ้านเล็ก แม้แต่บ้านอื่นในหมู่บ้านนี้ก็ประสบโครกรรมไม่ต่างกัน มีเคสหนึ่งเป็นนักเรียนนอกกำเงินมาเป็นสิบล้าน และตั้งใจมาเป็นครูพิเศษเงินเดือนสูงเลย แต่หลังจากอยู่ไปเพียง สี่ถึงห้า เดือนก็ตกงาน เพราะอยู่ๆก็ประสบอุบัติเหตุ ขาพิการใช้การไม่ได้ จึงไปทำงานไม่ได้ เรื่องเล่าผีหมู่บ้านอาถรรพ์เริ่มหนักข้อขึ้นเรื่อยๆ เมื่อคุณพลอยเล่าต่อว่า เพื่อนตนเองอยู่หมู่บ้านเดียวกัน บ้านเลขที่ สี่สี่สี่ทับสี่สิบสอง ก็ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์แล้วไฟคลอก ทั้งๆที่คนในรถได้สติ และเนื่องจากเป็นรถเติมแก๊สพอเกิดเพลิงไหม้ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วย แม้ว่าเพื่อนเธอพยายามจะร้องขอความช่วยเหลือจากในซากรถ และต่อมาคนสวนของบ้านนั้นก็เล่าให้ฟังว่า เห็นเพื่อนเธอยืนรดน้ำต้นไม้ที่บ้าน หลังจากที่ตายแล้วอยู่ สร้างความตะลึงใจให้กับพิธีกรในรายการ คุณมดดำย้ำกับคุณพลอยว่า คนในหมู่บ้านนี้ดูเหมือนถ้าไม่ล้มละลายก็มีอันเป็นไป จนดูเหมือนคนในหมู่บ้านนี้มีอาชีพจำเป็นอย่างหนึ่งคือ ไปงานศพเป็นกิจวัตร คุณพลอยก็ยืนยันว่ามันเป็นแบบนั้นจริง ๆ จนผ่านมากว่า สอง ปีในช่วงปี ห้าห้า นั้นเอง จึงมีรายที่ สี่ เกิดขึ้น คนสวนคนสุดท้ายนั้นเกิดรถชนกับกระบะคาที่สมองเปิด จนคุณพลอยคิดว่าถึงเวลาต้องตัดใจทิ้งบ้านราคากว่า สี่ ล้านบาท และย้ายออกไปอยู่บ้านคุณพ่อคุณแม่ มีอยู่วันหนึ่งใช้ว่างปี ห้าห้า นั่นเอง เนื่องจากครัวที่บ้านเป็นครัวแบบตะวันตก ซึ่งจะยกพื้นหนึ่งสเต็ป ขณะเดินผ่านจู่ๆก็ได้ยินเสียงกระซิบ สี่ แปด สาม ผีบอกเลขให้ตรงๆสามตัวเลย แต่ทว่าทุกครั้งที่ถูกหวยจะต้องมีหนึ่งชีวิตที่ถูกสังเวย คุณพลอยบอกว่าไปดูดวงดูหมอมาหลายที่ก็ถูกทักว่าที่บ้านมีผีมีปอบนะ ไม่ดีนะ มีผีจะเอาชีวิต อะไรแบบนี้ ตอนแรกตนเองยังไม่มั่นใจ จนกระทั่งคุณพลอยแน่ใจว่าเราโดนแน่แล้ว ก็ตอนได้พบกับหญิงท้องเดินทะลุกำแพงเข้ามาในบ้าน มีแต่ตัวหัวไม่มี คุณพลอยเคยนิมนต์พระเก้ารูป เคยเชิญสินแสมาเขียนหูตรงราวบันได เพราะที่ราวบันไดมีของเหลวสีแดงชวนสยองไหลออกมา หยดหยดลงมา สินแสเลยมาเขียนให้ตรงบริเวณหัวของราวบันได ซึ่งเราก็ไม่รู้ที่มาที่ไป เข้าใจว่าเป็นแค่ของประดับเพื่อความสวยงาม แต่ก็มีบางคนบอกว่าเคยมีคนแขวนคอที่กำแพงตรงนั้นมาก่อน รู้สึกกลัวจนแทบอยู่ไม่ได้แล้ว คุณพลอยบอกว่าตนไม่ได้กลัวเรื่องเล่าผีๆนะคะ แต่กลัวกับเรื่องประหลาดที่เกิดขึ้นจนนำสินแสมาแปะยัน หมอดูมาช่วยทุกวิธีแล้ว แต่ก็ไม่ได้นำพา คุณพลอยเหนื่อยกับเรื่องราวที่ประสบพบเจอ จนวันหนึ่งก็ลองดีด้วยความโมโห ทั้งๆที่ตนเป็นเจ้าของบ้าน คนอื่นหรือสิ่งอื่นจะมามีปากเสียงจะมายิ่งใหญ่กว่าเราไม่ได้ ก็ได้จุดธูปแล้วท้าบอกว่า ถ้าแน่จริงมึงออกมาหากูเลย หลังจากนั้นก็มาจริงๆ แต่ไม่ได้มาเป็นตัว มาเพียงลมแผ่วเบาและเสียงกระซิบข้างหูว่า จำไว้ กรูชื่อจัน ทำเอาวันนั้นตนต้องแอดมิดเข้าโรงพยาบาลเลย คุณพลอยเล่าว่าอีกเรื่องเล่าผีที่ประหลาดคือ เวลาตนอยู่บ้านต้องมีความรู้สึกว่าอยากแต่งหน้าจำเป็นต้องแต่งหน้าอยู่ตลอด โดยเฉพาะวันไหนที่ใช้ลิปสีแดงจะมีความรู้สึกสั่นร้อน จนไปถามปรึกษาเพื่อนบ้านว่าตนจะโดนผีเข้าหรือเปล่า แม้กระทั่งวันที่เข้าโรงพยาบาล ล้างหน้าสดแล้ว ยังเอ่ยถามแม่ตนว่า แม่ มีอายไลเนอร์เขียนตาไหม เคสหนึ่งที่ได้ฟังจากรปภเรื่องของเพื่อนร่วมหมู่บ้าน กระโดดระเบียงลงมาเพราะน้อยใจสามี หวังปลิดชีพ แต่ไปตายที่โรงพยาบาล ซึ่งบ้านที่เกิดเหตุก็อยู่ไม่ไกลจากคุณพลอย ห่างไปไม่กี่หลังเท่านั้น นอกจากนี้บ้านหลังเลขที่ สี่สี่สี่ทับยี่สิบเจ็ด ก็เคยมาถามว่าเคยเจอไหมเป็นผู้หญิงมาลากเตียงเลื่อนเตียงในห้อง คุณพลอยเล่าว่าตนเจอเป็นผู้หญิงท้องเพื่อนบ้านบอกตนไม่แน่ใจเพราะเห็นจากด้านหลัง คืนหนึ่งอยู่กับลูกสองคนได้ยินเสียงกดกริ่ง ออกไปก็เจอผู้หญิงเปียกโชกไปทั้งตัวยืนอยู่ในรั้วบ้านแวบแรกคิดว่าคงเป็นใครที่ตกน้ำแถวนี้แล้วมาขอความช่วยเหลือหรือเปล่า แต่เธอผู้นั้นเข้ามาในบ้านได้อย่างไรกำแพงสูงถึงห้าเมตรและรั้วก็ล็อกแน่นหนาต้องใช้บันไดปีนพาดเข้ามาเลยนะ คุณพลอยก็ถามว่าใครแต่ก็ไม่ได้รับการตอบกลับมา
คุณพลอยสรุปให้ฟังว่าตั้งแต่อยู่มาเกือบเกือบสองปี ได้เห็นคนตายไปแล้วสามที่เป็นเจ้าของบ้านกับคนสวนอีกสี่นี่คือตัวเลขแน่นอนเท่าที่คุณพลอยทราบ นอกจากนี้ยังไม่นับรวมอุบัติเหตุอื่นๆอีกด้วย แต่ที่เห็นชัดๆที่สุดคือล้มละลาย ซึ่งเกิดขึ้นบ่อยมาก ข้างบ้านหลังหนึ่งจากที่เคยมีเงินกว่าสิบเอ็ดล้านหมดได้ภายในหกเดือนจนต้องหนีหัวซุกหัวสุน หลังจากคราวเรื่องเล่าผีผู้หญิงท้องเรื่องก็ผ่านไปจนสามีคุณพลอยก็กลับมาแล้วแต่เจอหนักกว่าเดิม ในคืนหนึ่งสักสามทุ่ม มาหอนกันทั่วเหมือนกลัวอะไรบางอย่าง ลมก็พัดแรง ขณะที่สามีจอดรถหลังจากที่พวกเราไปข้างนอกกันมา สามีเอ่ยขึ้นว่า คุณ ใครอยู่ข้างหลังเรา พอคุณพลอยหันไปดูก็พบใครบางคนหน้าตึงๆไรขนที่ใบหน้าตั้งชูชัน ในดวงตามีนัยตาที่ประหลาดเป็นสีขาวดวงเล็กๆสามีดูตื่นกลัวแต่ยังรู้สึกตัว และเขย่าตัวคุณพลอยพร้อมบอกว่าคุณข้างหลังเรามันจะเข้าสิงเรา คุณพลอยก็รีบวิ่งเข้าบ้านไปอุ้มพระ เป็นพระแก้วมรกตลงมา ด้วยความตกใจคุณพลอยก็สวดวนเท่าที่นึกออกวนๆไป และบอกว่าพระแก้วช่วยลูกด้วยช่วยด้วยสักสามนาทีลมก็สงบ จนสามีตะโกนให้เข้าบ้านเข้าบ้านได้จังหวะก็รีบพากันวิ่งเข้าบ้านไปเลย นั่นเป็นครั้งแรกที่คุณพลอยรู้ว่าคนผีเข้ามันเป็นยังไง จากนั้นคุณพลอยก็เล่าต่อว่าได้ยินเสียงคนทุบกระจกเพราะเป็นบ้านสไตล์อังกฤษที่มีกระจกเยอะแต่มันแปลกตรงที่มันจะเป็นไปได้ไงที่จะมีคนไปเคาะกระจกถึงบนห้องนอนชั้นสองจนสั่นสะเทือนดังทั่วบ้าน จุดสิ้นสุดความอดทนเมื่อเธอตัดสินใจหนีจากบ้านผีที่ใช้เงินทั้งชีวิตซื้อ จนรุ่งเช้าคนแรกที่คุณพลอยโทรหาคือรปภเก่า ซึ่งเป็นแม่บ้านว่าให้ช่วยขนของเพราะอยู่ไม่ได้แล้วซึ่งหลายคนที่ได้ฟังเรื่องเล่าผีจากคุณพลอยในค่ำคืนนั้น คงจะคิดเช่นเดียวกันกับเธอ วันที่ย้ายออกจู่ๆลูกก็ทักขึ้นว่า แม่ครับเพื่อนแม่มาหาอยู่ข้างหลัง คุณพลอยก็บอกว่า อ๋อ ลูกครับ คันนี้เราไปกันสองคน ส่วนน้าชนเขามากับรถกระบะ เขาไปคันข้างหลัง คุณพลอยเข้าใจไปเองว่าลูกคงหมายถึงคนขนของ แม่บ้านที่จ้างมาช่วย แต่ความจริงแล้วไม่ใช่ เธอจึงบอกกับมันว่า จะตามก็ตามมา แต่ถ้าวันไหนไปบิ๊กซีกลูจะเอามึงไปปล่อยทิ้งไว้นั่น หลังจากนั้นลูกของคุณพลอยก็ไม่ได้ทักถึงอีก จนหลังย้ายออกมาจากหมู่บ้านนั้นแล้ว ได้กลับไปถามรปภคนเก่า จึงได้ความว่า ตรงเนี้ยเดิมในอดีตเป็นที่ทิ้งศพ มีนายฮ้อยในสมัยก่อนเอาศพมาทิ้ง เพราะเมื่อก่อนตรงนี้เป็นป่า ทางผ่านไปสู่ตัวเมือง มีการดักปล้นดักแทงกันเยอะ นอกจากนี้ก็มีผู้หญิงถูกสามีทิ้ง มาผูกคอดับแถวหมู่บ้าน ถึงแม้จะไม่ทราบว่าจริงไหม แต่คุณพลอยก็เก็บไปคิด คุณมดดำถามถึงความเกี่ยวพันของเลขที่บ้านว่าเป็นเลขอัปมงคลหรือเปล่า แต่คุณแมนการินยืนยันว่าไม่เกี่ยว เลขที่บ้านถือว่าดีทีเดียว แต่เชื่อว่าในหมายเลข สี่สี่สี่ ดูมีอะไรบางอย่างที่พยายามจะสื่อสารอยู่ แต่ไม่มีคนเข้าใจ คุณมดดำถามถึงเรื่องของเพื่อนบ้านว่า เคยได้คุยไหมว่าเจออะไรมา คุณพลอยตอบว่ายังไม่ทันได้มีโอกาสคุย เพราะบ้านร้างก่อนสำหรับข้างบ้านสองหลัง เป็นเพราะล้มละลายภายในเวลาแค่หกเดือนเท่านั้น หลังจากที่เข้ามาอยู่ ส่วนบ้านตรงกันข้ามก็ถูกฟ้องร้องเพื่อยึดบ้าน ในซอยขณะนั้นเหลือบ้านตนอยู่หลังเดียวในซอยตัน ภายในหมู่บ้านแต่ละซอยจะเหลือบ้านเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง หลังเท่านั้น บ้านใกล้เรือนเคียงก็เป็นบ้านร้าง ส่วนมากจะล้มละลาย ตกอับจนไม่สามารถผ่อนต่อได้ หมู่บ้านมี ห้าสิบเก้า หลัง แต่มีเหลือคนอยู่เพียงแค่ ยี่สิบ หลัง คุณพลอยเล่าถึงสาเหตุที่ซื้อบ้านโครงการนี้ว่า ตนเองเป็นคนมีเซนส์เรื่องพวกนี้บ้างอยู่แล้ว ก่อนหน้านี้เคยฝันเห็นเจ้าที่มาในรูปแบบนางรำมาหารำอยู่หน้าบ้านมากันเยอะมาก จนตนตีความและเข้าใจว่าคงดีแล้วล่ะที่ได้มาอยู่ ตั้งแต่วันแรกติดใจเพียงแค่ว่าเพลงของนางรำเป็นเพลงเหมือนเพลงมอญร้องไห้ เหมือนเพลงงานศพ มาย้อนนึกดูนั่นคงเป็นลางบอกเหตุมากกว่า คุณพลอยยังเล่าย้อนถึงเหตุการณ์ต่างๆว่า ตั้งแต่เข้ามาอยู่บ้านหลังนั้นก็ป่วยบ่อย เก็บเงินก็ไม่ได้ตามที่หวังไว้ เรียกว่ามีอุปสรรคตลอด คุณมดดำพิธีกรถามถึงสาเหตุว่า พวกเพื่อนบ้านที่ล้มละลาย เป็นเพราะติดอบายมุขหรือเปล่า คุณพลอยก็บอกว่าอาจจะเป็นไปได้ เพราะเท่าที่รู้ คนสวนจากตอนแรกก็ดูดีๆ แต่พอผ่านไปล้วนแล้วแต่ติดแอลกอฮอล์และการพนัน ส่วนเพื่อนบ้านถ้าไม่เสียบ่อนก็เจ๊งจากการประกอบธุรกิจกัน และนี่คือเรื่องราวทั้งหมด